สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้ยุ้ยก็จะมารีวิวนะคะ Toyota Camry นะคะ Minorchange นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ Camry ตัวนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สี่ เกรดรุ่นนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ Camry นะคะตัว สองจุดห้า HEV Premium อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ ก็เลยเพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเป็นราคานี้ค่ะ สีรถนะคะก็จะมีให้เลือกอยู่ หก สีนะคะคุณลูกค้าส่วนสีภายในห้องผู้โดยสารก็จะมีให้เลือก สอง สีดังนี้ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force Hybrid นะคะ ตัวนี้เป็น สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะคุณลูกค้า ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะคะ เครื่องยนต์เบนซินผสมไฟฟ้านะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่สูงสุดอยู่ สองร้อยสอง นิวตันเมตรค่ะ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะคะ ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์ออโตเมติกนะคะ รองรับน้ำมัน ยี่สิบ ได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะจะรองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า ค่ะ สองจุดห้า HEV Premium ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Camry ตัวรองท็อปนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ก็จะมีซันรูฟแล้วนะคะ ข้างนอกข้างในดูหรูหรามากค่ะ กระจังหน้าตกแต่งด้วยเส้นแถบโครเมียมนะคะ กรอบไฟตัดหมอกหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม คิ้วฝาท้ายแบบโครเมียมค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ มีหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมี Paddle Shift นะคะ โหมดการขับขี่แบบ Eco Mode Power Mode และ Sport ก็มีมาเช่นกันค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ตกแต่งด้วยลายกราฟิก เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังค่ะ เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าผู้โดยสารตอนหน้าบริเวณข้างพักพิงนะคะ เป็นแบบพับลงได้ค่ะ แถมมีระบบบันทึกความจำตำแหน่งเบาะนั่งคนขับด้วยนะคะ สองตำแหน่งค่ะ ระบบบันทึกความจำตำแหน่งกระจกมองข้าง ระบบความปลอดภัยเกิดก่อนการชน Toyota Safety Sense นะคะ เซ็นเซอร์อัจฉริยะก็มีเช่นกันค่ะ ระบบช่วยเบรกขณะถอยจอดนะคะ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Automatic High Beam Control ระบบความปลอดภัยก่อนการชนและเบรกอัตโนมัติก็มีเช่นกันค่ะ มีระบบตรวจจับรถยนต์ คนเดินถนนและขี่จักรยานค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ พร้อมหน่วงพวงมาลัยกับอัตโนมัติ Lane Departure Alert ค่ะ ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะคะ ก็มีเช่นกัน ระบบช่วยเมื่อ อ่าเรารู้สึกเหนื่อยล้าขณะที่เราขับขี่นะคะ ระบบช่วยควบคุมความเร็วนะคะ อัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control และ All Speed ค่ะ มีพร้อมระบบลดความเร็วอัตโนมัติขณะเข้าโค้งด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า สอง ตำแหน่งค่ะ กรอบมือเปิดประตูแบบโครเมียมนะคะ มีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะคะ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ ก็มีเช่นกันค่ะ มีถุงลมนิรภัยนะคะ เจ็ด ตำแหน่งกล้องมองหลังขณะถอยจอด ก็มีเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับเส้นแนะนำการถอยด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้ามี สอง ตำแหน่งค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลังจะมี สี่ ตำแหน่งนะคะ ขนาดหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วค่ะ รองรับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto ค่ะ พร้อมลำโพง หก ตำแหน่งนะคะ มีระบบ T-Connect มาด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าดูรีวิวแล้วอยากซื้อเลยไหมคะ คือเหมาะกับคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าไปดูงานมันหรูหราจริงๆนะคุณลูกค้าค่ะ เปิดซันรูฟเนาะ แล้วก็รับแสงแดดนะคะ อาบแดดไปด้วยขับรถไปด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากค่ะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากค่ะ คนที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ มันแบบว่ามันหรูหรา มันเข้ากับอ่าเราจริงๆค่ะคุณลูกค้าอ่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า หก สอง สอง สาม เก้า แปด หรือแอดไลน์อยู่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ